ครับเมนูนำเสนอมื้อนี้ผัดต้องโอปลากด ปลากดผัดต้องโอผัดฉ่านะครับ มาเลยครับมาติดตามกันแล้วกันมันจะแซ่บบ่ ขึ้นไปทำกันนะครับ ปลากดตกมาใหม่ๆสดๆครับ ใส่ลงไปจักหน่อย มันร้อนนะครับใส่เลย หอมๆครับ หอมเขาจะปรุงเครื่องนะครับ หอมเลยทีครับใส่ชูรสรสดีน้ำตาลใส่ ปรุงไปก่อนเพราะว่าปลาเขามันสีเหนียว เอาใส่ปลาที่หลังปรุงปรุงรสชาติให้มันได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปก่อน น้ำจากจักหน่อย สูตรใจสูตรมันนะครับ มันหอยจักหน่อยครับ น้ำเริ่มเหนียวแล้วเอาไปใส่ใส่ปลาลงไปคนแล้วก็ใส่ผักนะครับ น้ำเริ่มเหนียวแล้ว ใส่ปลาเลยครับ ลงไป ปลาลงไปพร้อมผักเลยครับ เดี๋ยวใส่ คนปลาดวนที่แห้งมาที่เหนียวนะครับที่บ่กรอบที่บ่นุ่ม ลงไปเลย คนนะครับคนให้เข้ากัน คลุกน้ำให้เข้ากับเนื้อปลาเลยครับ สูตรเด็ดผู้ใดบ่เคยลองก็ลองเลยครับปลากด ปลากด กดผัดฉ่าผัดต้องโอผมเอื้อนผัดต้องโอนะครับ เราเป็นแบบนี้ คลุกให้เข้ากันนะครับหอมๆเลยต้องโอ ต้องโอหลายๆจะหอมนะครับ มีต้นหอมใส่ต้นหอมก็ได้ บาดบ่มีบ่ใส่ ใส่ซ้ำที่มีก่อนนะครับ อืมหอมห่วยๆนะครับบัด คนเลยครับคนจั่งซี้ คนให้น้ำเข้าไปในเนื้อปลานะครับ หอมๆนี่แหละแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้ครับบัดทีนี้ เสิร์ฟไปได้บัดทีนี้ เสิร์ฟใส่ได้นี่ละ ใกล้ๆนี่แหละครับโอ้หอมห่วยๆมาได้พี่น้อง แซ่บนะครับ หอมๆครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับถ่ายให้เบิ่งวิธีเฮ็ดปลากด เฮ็ดได้หลายเมนู นี่ขึ้นเมนูนำเสนอกันครับ นี่นะครับสวัสดีครับ